อากาลิสามดาว เฮ้ย อากาลิยังเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เอาละ สวย เอาแล้วมันมาลงเราที่แบบยืนอยู่คนเดียว รอบนี้ได้บาทไว้ สกอล่า
Everywhere.
ได้รับแชมเปี้ยนราคาสองทองแบบสุ่มหนึ่งตัวทันที ได้ได้แชมเปี้ยนตัวเดิมๆในทุกครั้งที่คุณอัพเลเวล น่าสนอยู่นะ เอามาดิ อ๋อ ตัวนี้เหรอ มันก็น่าสนอยู่มา เนี่ย เราเล่นอากาลีตัวหลัก ปกติเขาเล่น Multi Strike เขาจะเล่นคาสดินนะครับ แต่เราจะลองอากาลิ กระโดดปลาดาวกระจาย นินจา เพราะว่าเราจะได้อากาลิทุกครั้งที่เราอัพเลเวลครับ เพราะนั้นเราไม่ต้องสุ่มหาตัวอากาลิเลย ก็คือเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆ อากาลิก็จะออกมาเรื่อยๆ มันก็เลยน่าลอง ใช่ไหม แฟชั่นมาก่อน พุ่งตัวใส่ศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดในระยะสามช่อง สร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วยแก่เป้าหมาย และการโจมตีสามครั้งถัดไปของอากาลิจะขว้างมีดสั้นใส่เป้าหมายสร้างความเสียหาย เอ้า ตัวที่ไกลที่สุดในระยะสามช่องเหรอ ก็คือตัวนี้ปะ มันจะไม่ มันจะไปข้างหลังนั้นไหม มันจะว่าอ๋อ จริงด้วยว่ะ สามช่อง อืม เพราะนั้นต้องวางดีๆนะตัวเนี้ย เล่นยาก เล่นยากหน่อยตัวเนี้ย แต่ยืนคู่ไพโลได้อยู่มั้งคอมไพโล ไพโลแบตเตอร์ เนี่ยสมมติถ้าเขายืนอย่างเงี้ย มันจะปาใส่ตัวนี้ แล้วมันก็กระโดดไปหาตัวนี้ แล้วก็โดนตีฟรี อย่างนี้หรอ เนี่ย ปามาตรงเนี้ย ได้อยู่มั้งลองดู เผื่อเก่ง มันติสไตล์ แจ็ค คัสดิน หาของก่อนก็ได้นะตอนนี้ อันนี้แล้วกัน แจ็ค คัสดิน เฮคาริม
All part of the plan.
คาริตา แล้วก็ คาเมล
Gotta sharpen my lamp.
เฮ้ยนี่ไงไพโลนี่ เชนเอามาคู่กับไอ้นี่ได้นะครับ คู่กับอากาลีได้ เปลี่ยนกับป๊อปปี้ เฮ้ย ดูพลิ้วอยู่นะ ดูแบกหรือเปล่าเนี่ย ดูกระโดดแบบฟึบฟ้าบฟึบฟ้าบ เชนคัสดิน เนี่ยได้คอมไพโลแล้ว แล้วก็ เราต้องอัพอีกเลเวลหนึ่งวะ ถึงจะลงครบ ห้า multi-strike ได้ ฝั่งนั้นก็จะเล่น multi-strike เหมือนกัน แต่เขาน่าจะคัสดินตัวหลักนะ สวย โอ้คัสดินมันถึกมากเลยอะขนาดไม่มีของแล้วนะ ดูเวอร์วังมากอะคัสดิน เฮ้ยทำไมมันได้แต่ ถุงมือไอ้นี่เนี่ย โยนเหรียญ อืม ได้เงินด้วย สิบหกบาท อุ๊ย อ่ะ ไปเลยก็ได้วะ ลงแจกแล้วลงคัสดิน ดูดีดูเด่น ดูดีดูเด่นอยู่นะ ทำเป็นเล่น ได้รับชิ้นส่วนไอเทมแบบสุ่มหนึ่งชิ้น และได้รับเพิ่มอีกเมื่อคุณซื้อชามครบทุกๆสามชิ้นในเกมนี้ วูคอง วีอันนี้ก็น่าลองแต่เราเล่น multi-strike แล้วดิ อยากลองเล่นวูคองเหมือนกัน Pyro Emblem ว่ะ แล้วก็อากาลิน่าสนนะ ลัมเบอร์เวท Pyro Emblem ดีกว่า
Magic's fine.
อากาลิเราจะสามดาวแล้ววะ คัสดิน Pyro Emblem คือ ได้ตีไวนะครับ อาจจะใส่ให้ ตัว multi-strike ที่ยืนแถวหลัง มันต้องใส่ให้คาริตา แต่ว่าใส่ให้แอสไปก่อน ได้ตีไวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งทีมนะเนี่ย แล้วก็บวกอีกห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ตัวที่เป็นไพโลจะได้ยี่สิบห้า ส่วนตัวในทีมจะได้ตาม stack ที่เราเก็บ ไอ้ลูกไฟอะ เฮ้ย แคสโอเปียสองกุนซูแม่งซอยยับเลยว่ะ หิวเลือดด้วย เวอร์ละ อันนี้เวอร์ละ ถุงมือ เชนสองดาว โอเค พอ อ่ะ ใส่ถุงมือให้เชนแล้วกัน ได้อยู่ เออ เฮ้ย นาซัต มันจะเป็นสี่ไพโลนะ ถ้าเรานาซัต จะไปแล้ว ไปหมดเลย อันนี้แล้วกัน ขายทิ้งไป ทอยลูกเต๋า เฮ้ย กำไร สวยจัด โอ้ ไม่ไหวว่า เจอหมีตบ โอ้ถ้าผมขาย ถ้าผมขายแอสเนี่ยคือผมจะเจอมันอีกปะวะ คือผมอยากเอาไพโลเอมเบมมาใส่ให้คาริตาแล้วเอาคาริตาลงก่อน แล้วก็เอาคาตาลีน่าลงอ่ะ คือจะบอกว่ามัน มันจะหาไม่เจอแล้วไอ้ตัวเนี้ย
Against any weapon, any army, anyone, I remain unmatched. Imagine if I had a real weapon.
สุ่มร้านค้าที่มีแต่แชมเปี้ยนราคาสีทอง โอเค เราจะขาดตัวเดียวเราขึ้นอีกเลเวลหนึ่งแล้วก็จะได้สามดาวคาตา นี่จะลง warrior นะครับ พอได้ ดูดีอยู่นะ อยู่อันดับสอง แต่ผมจะลงคาริตาไปก่อนวะ เอ้ย ถุงมือจะให้ไอเทมที่เหมาะกับแชมเปี้ยนตัวนั้นๆนี่น่าสนนะ กุนซู ไอเทมทุกชิ้นกลายเป็นกุนซูอย่างนั้นเหรอ ไอเทมสมมุติทั้งหมดของคุณรวมถึงในอนาคตจะถูกแปลงเป็นกุนซูเรดเบดและมอบเกราะและต้านทานเวทยี่สิบห้าหน่วย อีกทั้งทุกๆ stack เรดเบด stack จะมอบพลังโจมตีและพลังเวทให้ด้วย น่าสนว่ะ แต่จะบอกว่าเชนก็จะเป็นกลายเป็นกุนซูด้วยเหมือนกันเหรอ <laughs> มันฟังดูไม่ดีเท่าไหร่นะ เอ่อ อันนี้ดีกว่าวะ ผมว่านะ สวย เอ้า แช่แข็ง หยุดนิ่ง เราขึ้นแปดเนี่ย อากาลีก็จะกลายเป็น สามดาวแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือ
Tread carefully.
เอาอย่างนี้ก่อน แล้วก็ รอบหน้าขึ้นได้ละ เลเวลแปด อากาลีสามดาว ส่วนตัวอื่นไม่ไม่ต้องก็ได้มั้ง ว่าแวร์อากาลีอะ รอบเนี้ย เพราะว่าผมขึ้นแปด เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสเจอไอ้นี่ไง คามิวไง จะได้ไปเจ็ด multi-strike ตีแล้วดูดเลือดด้วย แต่ว่าตอนนี้คือสู้ไม่ได้แล้ว ดูมัน ทำไมมันซอยยับอย่างนั้นวะนะ โอ้ แคสซิโอเปีย เวอร์วัง มีคามิวไหม ไม่มี งั้นเอานี่ครับ ผมจะไปทำไททันดีกว่า เฮ้ย ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย ไบอาร์เนี่ย ขายได้แพง <laughs> ไบอาร์ไปละ แน่นอนนะครับ ไม่เหลือถึงอยู่แล้ว มา ทำไททันให้อากาลิ ว่าเราอัพเลเวลขึ้นอากาลิก็จะกลายเป็นสามดาวแล้ว นี่ไง
Only as wild as magic.
อันนี้ไม่เอาละ
No one escapes my bow.
อืม สามไพโลเหมือนเดิม เรียบร้อย อากาลิสามดาว เสร็จแล้วเราก็จะลงเอ่อ ลงโครโนก็ได้นะจริง อ่ะ ลงไปก่อนนะครับ
Okay.
สวย สวยจ้า เก็บอันนี้ก่อนได้ตีไว เก็บตังค์ขึ้นเก้าไปหาคามิว เราไปเจ็ดมันตีสไตล์ เฮ้ย อากาลิยังเอาว่ะ เฮ้ย เชี่ยอย่างมา เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วตีไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะบอกให้ บอกเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสี่สิบแล้วเนี่ย ตีไว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ซอยยับยับนะ รอเลย รอขึ้นเก้าไปหาคามิว แล้วลงเจ็ดมันตีสไตล์อะ เราจะเอาถุงมือนะครับ ว่าถุงมือเราเราได้อาร์เมนถุงมือนะ โอ้ไม่มีถุงมือออกเลยเหรอ อันนี้ได้ได้ น่าจะใส่เอ่อ ไททัน แล้วก็อันนี้ ทำของรอคามิวแล้ว ทั้งที่ยังไม่มีตัวเลยนะ เรียกได้ว่าวางแผนเพื่ออนาคต แต่ฝั่งนั้นคาริตาแม่งซอยยับเลย ทำไมอากาลิไม่ไปล้วงมันน่ะ โดดไปล้วงมันข้างหลังสิ โอ้โห ปล่อยมันซอย อือหือ อือหือ เฮีย ซอยยับเลยวะ ไปไปไปเราขึ้นเก้าดีกว่า เราขึ้นเก้าดีกว่า คาริตา ปล่อยมันซอยยับอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ เออ พอไหมเนี่ย เหลือเลือดเท่าไหร่ เฮ้ย รอบหน้าค่อยขึ้นก็ได้วะ เฮ้ยอากาลีโดดมั่วอีกแล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออ นั่นแหละ เวลาตีเขาไม่ตายด้วย <laughs> แปลกๆละแปลกๆละ แปลกๆละ อ่า โอเค
Will you need time?
คามิวแล้วก็แอช เจ็ด multi-strike เฮ้ย ลงตัวนี้ได้อยู่ ไป นี่ก็รีไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง ตีแล้วดูดเลือดด้วยนะ พอเพิ่มเป็นเจ็ด multi-strike แล้วอะ ต้องชนะแล้วหรือเปล่า อื้อกระโดดเตะสวย คามิว ถ้าคามิวสองดาวน่าสองดาวนี่น่าจะสบาย นะครับอุ้ย คามิวอีกตัว โดนแย่งหรือเปล่า อุ้ยไปแล้วคามิว เอาดูดเลือดให้คามิวดีกว่า ดูดเลือดก็ไปแล้ว โอ้โห อืม เจาะเกราะ โอ้โห ลังเลระหว่างเจาะเกราะกับไอ้นั่นน่ะ โอเคแบบนี้ก็ได้มั้ง ได้อยู่แหละ ในรอบการต่อสู้สร้างความเสียหายจริง เราต้องหาคามิวให้สองดาว ไว้ก่อน
Tread carefully.
ได้อยู่ เฮ้ย ตบอันดับหนึ่งนะเว้ย ทำเป็นเล่น สวยจ้าคอมหมียังสู้ไม่ได้อ่ะคิดดูดิ เอาเรื่องว่ะ ตบคอมหมีแต่เขาไม่ตายวะไม่ตายปะนะ อ๋ออ๋อตายครับ เราต้องดูศัตรูว่าเขายืนยังไงนะ ถ้าเขายืนฝั่งนั้นอาจจะต้องย้ายฝั่งนะ ผมว่าผมสู้ไหวอยู่นะเจ็ดมันเตีย
Against any weapon, any army, anyone, I remain unmatched.
เงินก็ยังเหลือนะครับ
I like.
สวย เมดพอช่อ ไม่มีถุงมือ ตัดฮิว อืมของมันแบบไม่ค่อยโอเคว่ะ เอานี้ให้คาตาดีกว่า ไม่ใช่คาตาเลยคาริตา
I can't wait.
จำชื่อผิด สมอลเดอร์เหรอ ไม่เอาแล้วครับ
Hmm.
คามิวต้องสองดาวอะ ยังไงก็ตามแต่
I can't wait.
รีจนเงินหมดยังไม่เจอคามิว สักตัวเดียว เนี่ยเก็บตัวทองมาหมดแล้วเนี่ย
For a new adventure.
เก็บตังค์ไว้ไว้ซื้อชามด้วยก็ดีนะ ไม่งั้นรีไปนี่คือไม่ได้อะไรเอารีอีกหนึ่งครั้งแล้วกันโอ้คาริตา
We are one. No one escapes my bow.
จะบอกว่าเราไม่เจอคามิวเลยครับ อุ้ยทำไมเลือดมันหนางั้นน่ะ โอ้ โห เชี่ยเจอเชฟชิป เลือดอย่างหนา
You thought my magic evil. Hands off my meal!
เก็บตัวทองทุกตัวแล้วยังไม่เจอคามิวเลยว่ะ ผมจะสู้เขาไม่ได้เนี่ย สวย อากาลียังอยู่ สวยจัด อุ้ยถ้าสเวนเขาสามดาวนี่ก็คือ เรียบร้อยแน่เลยว่ะ เชฟชิป คาริตา คาริตามีโอกาสสามดาวนะ ถ้าเราประคองเงินดีๆ ซึ่งก็อาจจะยากอยู่ แต่เป็นไปได้มั้ง
We are unbowed.
เฮ้ยไม่เจอคาริตาเลยไม่เจอคามิวเลยว่ะ แปลกมากเลยอะ คามิวหาย คามิวยังหนึ่งดาวอยู่เลยอะ อากาลีโดนตี สวยกระโดด สวยจัด เออ ยังสู้ได้อยู่ เราแพ้ได้สองครั้งนะ อ่าคามิวมาแล้วค่ะหนึ่งตัวทีเนี้ย มอบ sustain ที่ไม่ได้ ให้กับแชมเปี้ยนสองตัวที่ไม่ได้สวมใส่ไอเทมเป็นเวลาหนึ่งรอบ คือเราแพ้ไม่ได้เลยอะประเด็น อันนี้น่าจะยากละ ขายดีกว่า รีหาคามิว แต้มสุ่มร้านค้าแต่แลกกับเลือด โอ้โห อันตรายจัด แต้มสุ่มร้านค้าแต่แลกกับเลือดนี่คือ เอาจริงก็น่าลองนะเว้ย เสียเลือดไปสี่ แต่ได้สุ่มร้านค้าฟรีหกครั้งอะเอามาดิ อ่ะ คาริตา อ่า คามิว เอ้ย เชี่ยแล้วคามิว มันมารวมกันอยู่ข้างนอกกระดาน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราขายตัวข้างใน เฮ้ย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  อะไรอ่ะ โอเค ขายตัวข้างในออก ช่างมันนะครับ เมื่อกี้ผมกด เบิ้ลสองมา มันมารวมตัวกันนอกกระดาน อ่ะ คามิวมาใหม่
Are we best friends now?
คาริตาค่ะสองตัวว่ะ สูสีละสูสีละเลือดเขา ลงมาละเลือดเขาลงมาละ
Adapt or perish.
แล้วเขามีเราสองดาวแล้วด้วยนะ
So many bodies, Little time.
อืม นี่แล้วกัน
Are we best friends now?
I am only
เฮ้ยคาริตาขาดตัวเดียว เราแพ้ได้อยู่เราแพ้ได้เราแพ้ได้ โอ้แล้วเชฟชิปเขาสามดาวแม่งทั้งทั้งทีมอะจะสามดาวทั้งทีมแล้ว แต่ถ้าคาริตาเราสามดาวเราชนะนะ โอเคแพ้ไปก่อนตาเนี้ย ขอให้เจอขอให้เจอตัวเดียว เออ จะบอกว่า อืม เฮ้ย เอาว่ะ เอาละ ขอสุ่มเอาชาม อ่ะ น่าจะไหว สวย เขากดยอมแพ้ <laughs>